ดอกแรกแหกหมาน
You want to cut in the bottom?
นี่ครับเออโอเค cut เอาปะปะ
Oh, you know, good.
Yeah, put inside. You think we can eat ไหม
I don't know, honey.
He own, but we can take try. ดอกใหญ่มาก
You fine?
เออ เราไม่ได้เอาขาตั้งสมศรีเรียกขาตั้งโทรศัพท์มาหมดอะดอกใหญ่งามงาม
Oh, good one.
Yeah นี่ค่ะ โอ้
Oh, good one.
เนี่ยค่ะ โอ้
Uh, yes.
แต่อีกสักสิบดอก พอกินแล้วนะ สวยไหมหอม
Good.
Yeah, big one, very nice.
Uh.
ปลาเห็ด มี F F C ถามว่ามียุงไหมไม่มียุงนะคะ ที่นี่เดนมาร์ก ยุงก็ไม่มีงูก็ไม่มีเจ้า สมศรีมาอยู่นี่เป็นสิบปีละ ยังไม่เคยเห็นงูเลย นี่เจ้าป่า มาหาเห็ดได้ละสามสี่ดอก ถ้าถามว่าแกงคนเดียวนี่พอกินแล้ว แต่ไหนๆก็มาละดูอีกสักแป๊บหนึ่ง เห็ดผึ้งแม่มดนี่เจ้าเห็นไหมนี่มันแก่แล้ว อันนี้เราไม่เอาแล้วมันแก่แล้ว เอาไปทำพันธุ์ ต้องดูดีๆนะ เห็ดเพิ่งบ้านเฮาน่ะ เออ นี่เจ้า โอ้หัวมันรุด สมศรีไม่ได้เอาขาตั้งมาเดี๋ยวอ่ะคัดอาจจะครบตัด ตัดเต้ตัดค่ะ โอเค
Sway.
ปอกินแล้วคนเดียวอ่ะ สวยจะเขาบอกสวยอยู่ห้างรีไหม
Oh,
แฮปมาเหรอ
what is one?
No, oh yeah, that one also.
I think actually it is.
Yes.
He's just young.
Yeah. สวยนะ
This one, most difficult to find.
Yeah, not easy.
No, but no, I think this one,
Because he young.
of all the mushroom, this one most difficult.
อร่อยนะ that one. That one same big one there yet, but big.
Yeah.
และ another one ใช่ไหมนี่
Actually, you don't see. See here, what about this one?
Yeah. Oh, also that one. นั่นอีกอันหนึ่ง Leave here, leave here, here. Looking more <laughs> because he young, he have to looking nice. มันยังเด็กอยู่ มันยังอัน เล็กๆอยู่
Oh, don't have to see.
เราต้องหาดีๆ เห็ดผึ้งแม่มด โอ้ นี่ค่ะ โอ้ หัวรุดละนี่เจ้า ดอกมันสวยๆ เห็นไหม ต้องดูดีๆนะ แต่ก่อนแกเมื่อสมศรีมาหาเห็ดนะพอเดี๋ยวนี้แกคือสมศรีมาหาเห็ด งามงามเห็ดเพิ่งบ้านเฮาเนาะ หรือว่าคนคนอีสานเป็นห้องเห็ดแม่มดเหรอ มันซอเห็ดแกงสักถ้วยนี่เจ้า ดอกสวยๆนี่เจ้า เจ้าละเก้าโมงสิบโมงอ่ะกว่าจะมาถึง เห็ดเนี่ยงามงาม สวยไหม สวยสวย งามงามเห็ดอ่ะ มันจะครบสาเห็ด <laughs> คนอื่นมาสอบผลป้าเป็นหมู่เป็นหมู่เรามาสอบป้าพันดอกนี่ดอกก็ยังดีเนาะ สวยไหมคะ ต้องดู ดีๆนะคะ
Sidste år vandt meget spændende til.
ถ้าดูไม่ดีก็จะไม่เจอเห็ด
For overfor det fantastiske det er.
คนอื่นมันไปป่าใหญ่มันก็จะได้เห็ดอันใหญ่ๆเนาะ
Men øh,
แต่เรา
ja, og grunden til, at jeg
มาป่าเล็กๆเราก็จะได้เห็ด
det var øh,
โอ้ย หัวมันขาด
det viser at være mere på kanten af øh, og for det der arrangeret øh,
นี่เจ้า
af
โอ้จีมัน น้อยๆอยู่เลย
med, øh, med Ulrik og Ida Marie. Øh, det som, det som der, som jeg kan ligesom øh, men øh,
นี่ นี่
ja, ja.
อ่ะ I do I do
Okay.
You talk to the phone, don't worry. นั่งเลย ดอกงามงามโอเค
Eller også, så, så sige, så, jamen det er det, jeg mener. Så alligevel tage dit initiativ, at det er, det lander ikke der, hvor, hvor din øh, oprindelige ambitiøse plan er måske, men det har alligevel skubbet til noget,
จีจีมัน
der gør, at et eller andet vil der ske.
เห็ดผึ้ง
Og det synes jeg, øh, kan man kalde det en halv sejr. Øh, no.
เจ้าของ เดะ
Ah, oh, yes, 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 yes.
มันใหญ่แล้ว เดี๋ยวก็เก็บไปด้วย
Yeah.
โอ้ ไม่ ต้อง
What do you think? Do you think I need?
Can eat. โอ้ <laughs> ดึงไม่ได้ มันแก่แล้วเนาะ He own already.
Where do you find honey?
จะขอบตาดีดี เห็ด three four นี่สกัด
Oh.
เราก็เจอแล้วนะคะเห็ด
Over here.
นู่นนี่
One.
นี่เจ้า มีแต่ดอกงามๆ มีแต่ดอกสวยๆ กลุ่มหนึ่งก็คือ ได้ถ้วยหนึ่งพอดีเนาะ นี่อีกดอกหนึ่ง Have more scat I think somewhere by the tree. นี่ค่ะ สวยๆ ไม่ได้กลัว ดีๆนะคะดูงามๆอยู่ในนี้ กลุ่มเดียวก็ปอแก่งแล้วค่ะ ดู มีแต่ดอกงามๆทั้งนั้นเลยเนาะ ชอบอยู่ปืนกับยาอีกนะเจ้า เฮ็ด โอ้ดอกนี่ใหญ่ใหญ่ มันมีใครมาเก็บนะ ถามว่าเท่าว่ามันกำเท่านะเจ้า ผลงานวันนี้เจ้า เห็ด อันนั้นบ่อันนี้เห็ดอันเนี้ยเห็ดตะไคร้เหรอ นี่เจ้า นั่นมันบาน มีบานอยู่สามดอก ผลงานของเราวันนี้นะคะ